ขนาดเลยก๋วยเตี๋ยว
แบบหลายค่ะพี่น้องสิพากันกินเบิดบ่
จักถ้วยเนี่ย
20 5โอ้ยบ่แม่น 20 30ประมาณ 30
25 26 27 28 29 30 แถมอยู่5ถ้วย เด็ดสัมผัสได้เลยถึงความเผ็ด แม่เปิดมาจากปีแล้วครับ
ยังบ่ทันถึงมิถุนาลูกปีหนึ่ง
โอ้มิถุนาครบปีหนึ่ง
จ้ะ
ขายดีป่ะครับ
ก็พอได้ขายอยู่เด้ลูก
อ๋อ
ขายไปตามอันนี้แหละลูก
มีอัน5 บาท
ค่ะ
หรือว่าแบบ
แบบ
ธรรมดา10 20 30 ก็มีบ่อ๋อ
30 ค่ะ 30 5 บาทแห้ง5 บาทน้ำแล้วก็อันนี้ก็30ลูก
มีแพงสุดคือ30 บาท
จ้ะแพงสุด30 บาท
โอ้ถือว่าถูกนะ
แล้วแต่เขาจะเอาพิเศษอีก นี่แหละลูกนี่แหละนี่แหละ5 บาทชุดหนึ่งมันจะมีถาดแบบนี้มันก็ไม่หนักไม่เบาเนาะหนูมันจะพอดีก็เห่า
โอ้อันนี้ชุดหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากินของแซ่บอำเภอเดชอุดมมุก เฮ้ยอุบล
อุบลอุบลอุบลค่ะ
<laughs> อุบล เมื่อวานไปมุก ยังติดลมมุกครับมื้อนี้มาโอ๋เอ๋พามาซิมก๋วยเตี๋ยว5
เออ
บาทพี่น้องก๋วยเตี๋ยว5 บาท
ค่ะก๋วยเตี๋ยว5 บาทค่ะพี่น้องค่ะพอดีหมู่เพิ่นมาเล่นอุบลนะคะก็เลย
บ่น่า เชื่อว่าจะมีนะยังเหลือเนาะ
เออก็เลยเพิ่นเห็นโอ๋เอ๋กินเนาะค่ะเพิ่นก็เลยมาเล่นนำก็คิดอยากกินค่ะ
เคยกินแต่น้อยตอนอายุประมาณอยู่ประถมเนี่ย10 บาท
เออ
แต่บ่น่าเชื่อว่าทุกมื้อยังมี5 บาทนะพี่น้อง
เออ
และได้หลายพร้อมแล้วก็
<laughs> ไปเฮาสั่งกันเลยเนาะว่าเฮาสิสั่งอิหยัง
มีเส้น มีเหลือง
มีเหลืองกะ10เนาะตัวนี้ห้าโอเคบ่เป็น25 25ถ้วยสองคนเฮาสิกินเบิดบ่
ลองเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้องแซ่บๆเลย ร้านนี้ก็สิมีขนมมีหยังขายมีน้ำมีหยัง ครบมีตำบักหุ่งขายพร้อมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันแม่เพิ่นเฮ็ดกันเลยครับผม
คนที่มาเปิดน่ะคือลูกชาย มันตกงานนะเนาะลุงเนาะ
ครับ
บอกง่ายๆซะ แต่มาเฮ็ด พอได้กินจังสินะลูก ก็มัน ก็อย่างนี้
ปรุงหนึ่งชุดโอ้ครับ
เออนี่แหละลูกก็เฮากะ ขายแล้วเฮาก็นับเอา10 20นี่
มาแล้วพี่น้องโอ้โหอลังการขนาดเลยก๋วยเตี๋ยว
แบบหลายค่ะพี่น้องสิพากันกินเบิดบ่
จักถ้วยเนี่ย
20 5โอ้ยบ่แม่น 20 30ประมาณ 30
25 26 27 28 29 30 แถมอยู่5ถ้วย
ประมาณฮะ
5 บาทพี่น้อง5 บาทครับโอ้ขอบคุณครับ
ปรุงเลยบ่ปรุงเลยนะจัดโหลดมาน่ะ
เอาแบบเทื่อละถ้วยเลยนี่
อืม
เอา
เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยกินเบิดบ่เนี่ย
ปรุงเทื่อละถ้วยแล้วก็กินเทื่อละถ้วยเลยอันนี้เป็นมี
ปรุงไว้โหลดนะปรุงไว้โหลด
เส้นมี อันนี้เป็นหมี่ขาว ครับแล้วก็จะมีวุ้นเส้น
อืม
วุ้นเส้นแล้วก็มีเหลืองพี่น้อง มีเหลืองสั่งมื้อนี้สั่งมาสาม
อันดับแรกก็ต้องใส่น้ำตาลว่ะ
ขอแบบ บ่ปรุงจักถ้วยเบิ่งก่อน
เอาเลยจัดจัด
ฮะซิมแบบบ่ปรุงจักถ้วยพี่น้อง ซุปเขานัวอยู่ มันบอกผมก็แซ่บเลยล่ะโอ้
บ่ ตาเขาขอทัวร์นะ เดี่ยวครับ อืม เอาใส่ถั่วนำให้มันหอมๆเนี่ย
ถ้วยละ ขออยากกินก่อนเจ้าของพื้นที่เด้อ
เอาเลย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 
<laughs> พวกปรุงก็แซ่บไปน้อง
โอ้ยกินคำหนึ่งเลย ยกถั่วเลย อืม
ใกล้ๆบ้านโอเลยเนาะห่างบ่ไกล5
อืม
กิโล
อืม
อันนี้มีเหลืองใส่พริกไปน้องปรุงเรียบร้อยแล้ว
เผ็ดบ่บุกเผ็ด
แนะนำเด้อผู้ใดมากิน
อย่าใส่
พริกอย่าใส่พริกหลาย
เผ็ดแน่
พริกแห้ง เดือดอุดมนี่เผ็ด เผ็ดจิตจานเนาะเดือดอุดมนี่เนาะ
อืมสดหนักไหม อืม เอ้า สุดเนี่ย
วุ้นเส้นมานะ เส้นวุ้นเส้นมันก็
อืม จะว่าสิกินเบิดบ่เนี่ย สู้ๆเอาสองคน
โทรตาม โทรตามแม่บ่าวแดงมาดู
พ่อตามไอ้บ่าวแดงก็หมวยเนาะมาซอย พวกหมอเพิ่นให้มาใส่แนว
มื้อเช้าเนี่ยเพิ่น ก็โทรมาหาเด้อ
บอก
ว่ามื้อแลงเจอกันเพิ่นว่า
เอ้า สิได้เจอที่สัตว์
ไอ้บ่าวแดง
มีเส้นมีเหลืองค่ะ โอ้
นี่กินอะไรหลายพวด <laughs> นี่คือยิบด้วยใด มีลูกชิ้นก็มีพี่น้องมีลูกชิ้นมีเนื้อมีเส้นมีผักคือกันเลย โอ้เอพามากินเอาแซ่บๆขอบคุณหลายๆครับมา เดินทางมาจากบึงกาฬมาได้
หมู่เดินทางมาไกลค่ะ มาแต่บึงกาฬจักกิโลเหรอ บึงกาฬมาอุบลจักกิโล มาเดชไหม
ฮอดอุบลเนาะ520
ป๊าด
แล้วอุบลมาเดชก็
ถือว่าไกลเติบ
100ป่ะ
บ่50 60
50 ประมาณ600โลครับมาฮอด กี่เมตรน่ะ600โล ตอนมาฮอดอีหลีนั่น
อืม
ขับรถอีหลีประมาณ800ครับหลงทาง <laughs> เลยเนาะ
โอ้โหสิเฮ็ดได้บ่แต่ขนาดไอ้บ่าวแดงนี่เฮ็ดบ่ได้เด้ กินหลายๆ
เมื่อไหร่บ่ได้กินบ่จักถ้วย
อุ้ยอ้ายกินเบิดแค่10กว่าเองอ้ายสั่ง50พู้นเด้
ไปเห็นเห็นอยู่คลิปอยู่
ที่จริงนะ ที่จริงน่ะสิสั่ง50พู้น วุ้นเส้นก่อน
กินมื้อนี้ก็ไปเล่นวัดเด้อ เรียวๆบ่ปรุงไปน้องแซ่บ บอกเลยบ่ต้องปรุงก็แซ่บ มีขาว หยุดบ่ได้พี่น้อง บ่รู้ว่าหิวหรือว่ามันแซ่บ
หิว แซ่บมันละแซ่บมันละ
<laughs> แซ่บเลยแซ่บเลย
แซ่บ
บ่ปรุงก็แซ่บเครื่องปรุงบ่ได้แตะเลย
ข่อยต้องมีรสเผ็ดนำนิดนึง บ่ซั้นบ่ส่วงเป็นยังไงดอกติดเผ็ดแล้วมั้ง คำนี้คำแบบคำเดียวคำปมๆมึงละเอาคำเดียวเบิ่ง
เอามาปลอมเหรอ เดี๋ยวเด้อ ไม่เหลือเนาะ
เอา คำปมๆเลย เอาเลยเอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
สิกินแบบบ่ปรุงเบิ่งเอา
บ่ปรุงก็แซ่บเลยโอ้
ปกติเขามาปรุงตลอด ขี้กับหนากับเราไงแซ่บนะ มา
อันนี้ใส่พริกหน่อยนึง
ตัวนี้บ่ใส่
ใส่แค่ปลายซ่อนน้อยๆหนึ่งนะโอ้แต่เป็นแห้ง พริกเด็ดอุดมเผ็ดอีหลีพี่น้อง
เผ็ดคือคน
เมื่อวานไอ้ที่ไปซิมมัน พริกยวนมุกดาหาร
เผ็ดอยู่บ่
บ่ค่อยเผ็ดปานใด
บ่คือเด็ดบ่
บ่คือเด็ด
บ่แต่ว่าร้านนี้พริกเพิ่นเผ็ดอีหลี
เด็ดสัมผัสได้เลยถึงความเผ็ด อันนี้เป็นวุ้นเส้นพี่น้อง
จัดไปค่ะ
เนื้อ ไม่เนื้อพร้อม
เอาพริกดูก่อน ใส่ไปเลย โอ้ยเหงื่อก็ออกว่าแม่น้ำตาบ่ได้หายเด้อพี่น้องเหงื่อ
อยู่ บ่ไกลจาก ตัวเมืองเดชอุดมพี่น้องผู้ใด อยากมาก็ขี่รถมาทางเส้น โรงเรียนเมืองเดชอุดมแม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เดชอุดมเราจะมีซอยเลี้ยวเข้ามาทางซ้ายพี่น้องเข้ามานี่ก็บ่ไกลเด้ ประมาณ300เมตรก็ฮอดร้านแล้ว
เอาคอยจะเอาคำปมๆ
เนาะ
สำหรับสองเจ้าโอ้ยน้ำตาขอบคุณ นะ อืม บ่ได้ให้เด้อพี่น้องเหงื่อ
แซ่บอีหลี
มึงที่ล่ะสิพากันกินเบิดเหรอปานนั้นว่าสิบ่เบิด เราต้องไปแข่งกินจุอิหยังกันแล้ว <laughs> เอาเลย
ผู้ใดกำลังจีบโอ๋เอ๋อยู่ ต้องพิจารณาเจ้าของด้วยตัวเฮ็ดหน้าเก่งๆเฮ็ดหน้าเก่งๆ
จ้าบ่เป็นหยังเดียวข่อยบ่ให้ยากนำข่อยเดี๋ยวข่อยหาเงินเก่งอยู่แล้ว
โอ้ สุดยอด
<laughs> ข่อยหาบ่ต้องมายากนำข่อยเลยเรื่องเงินนะ
พอจะกินเก่งมาคือนำกันกับพ่อติ
เออกินเก่งเป็นหมู่กินเก่งๆแบบนี้เป็นหมู่กันกับข่อยกับพ่อ
กินเป็นหมู่กัน
บ่ต้องการเลย ไปพาหาเงินเอง
นะจัดไป
เออเอาวุ้นเส้นก็ได้ไป
บอกเลยว่าต้องมีมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้ยทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้น
อืม แบบมุ่มมาก อืม
มีขาว มีขาวแซ่บๆ คำโปมๆ
สู้ๆขอเป็นกำลังใจให้ เอามาพี่ อีกถ้วยอีกถ้วยอีกถ้วยสุดท้ายอีกถ้วยสุดท้าย ไหวอยู่บ่ บ่ไหวก็ต้องไหวอีกถ้วยสุดท้าย
มีเงิน โทรศัพท์มีเงินบ่
ฮะ
โทรศัพท์มีเงินบ่
เป็นหยัง
เพื่อนรีเฟอร์มาแล้ว ท้องที่แตก แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ เอาอีกสัก3ถ้วย4ถ้วยนะครับ
เอาอีกสัก10ถ้วยนะคะเอาบอกเรียนนะคะ หยอกหยอกหยอกซ้ำนี่ก็อิ่มแห้งแล้วค่ะ
สุดท้ายแฟนสวยพี่น้อง
ไอ
ถ้วยที่นับเท่าไหร่ก็นับก่อนนับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
2 10 2 4 เอาถ้วยหนึงไปใส่
30มีตัวทั้งห่าง
โอ้เก่งมาก เก่งที่สาธุเนี่ย
ตบมือ
เก่ง30บ่30เนาะ
30ถ้วยพี่น้อง แซ่บไหมยัง แนะนำมาเลยครับอยู่อำเภอเดชอุดมพี่น้อง
ค่ะ
เส้นเข้ามาโรงเรียนเมืองเดชอุดม ร้านจะซื้อ ก๋วยเตี๋ยวลาว5 บาท
อ่ะ
นะครับอำเภอเดช ถ้าเพิ่มซื้อร้านนี้ใน GPS กับ Facebook เนี่ย เข้าคนมือเศร้านะเว้ยต้องพิมพ์ต้องคีย์มาเลยว่าโรงเรียน
มันขึ้นอยู่เด้มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่
เมืองเดชอุดมบ่
ขึ้นอยู่
บ่แพงความพี่น้องบรรยากาศดีแล้วก็คนมาช่วงประมาณก่อนเที่ยงครับคนจะบ่ได้หลาย ถ้ามาเที่ยงเนี่ยคนจะเต็มร้านครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเป็นขายดีนะคะอู้มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ดีใจเนาะค่ะหมู่มาเล่นนำเนาะก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยว5 บาทค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่าเราจะเบิดจักบาทนะคะ เดี๋ยวเอิ้นแม่ค้าเพิ่นมาเก็บเงินนะคะ แม่ค่ะแม่เก็บเงินหน่อยค่ะ
แม่ทั้งหมด30ถ้วยครับ
150ลูก
150
คือแกงพี่น้องเอ้ย
จ้า
<laughs> กินทั้งเบิด150 บาทเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาอันนี้เนาะที่จริงมัน150อีหลีเนาะ
คือแห้งครับ
อัน
เอามื้อนี้ข้อย
ไม่ถูกลูกก็ไม่มาหานะ
เออ
<laughs> ถ้าแพงลูกไม่มา
ค่ะ
น่ารักครับ
<laughs> แม่รู้
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไปด้วยหน่อยไม่ยังไง
แม่เพื่อนคนสนใจอยากมากินที่ร้านตั้งอยู่ไสนะครับ ถ้าประมาณ
ต้องมาบกสเนาะ ค่ะ
เดชอุดมนะครับ
เดชอุดมค่ะ หมู่12บ้านแดนเกษมหมู่12อยู่ซอย5นี่หนูเด้อถ้าจะเข้ามาให้สะดวกก็มาขนส่งเนาะมาบกสขนส่งตลาดศูนย์การค้าก็มาตรงมาเลยค่ะเข้าสะพานลอยมาเนาะถ้าอุบลเนาะ
ครับ ครับเมื่อกี้ผมมา
ถ้าอุบลก็เลี้ยวซ้าย ถ้าน้ำยืนก็เลี้ยวขวา
ครับผม
ตรงมาเลยมันจะมีโกดังปุ๋ยเห็นไหม
อ๋อครับ
แล้วก็ ต้องเลยมานะเลยบกสมาจะมีร้านปุ๋ยแล้วเราก็
ครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ จะเจอซอยเนาะ
ครับ
ซอยนั้นไม่ใช่ซอยนั้นเป็นคาเฟ่ แล้วก็ซอย5อย่าไปถึงโรงเรียนนะลูกนะโรงเรียนเมืองเดช
อืมครับ ครับอ๋อก็ง่ายๆ
เออ
ที่มาโรงเรียนเมืองเดชกันมาฮอดอ๋อครับผมขอบคุณครับแม่
จ้า